มะเขือเทศเชอรี่นะครับเป็นพืชที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง แต่ในการดูแลรักษาให้ได้คุณภาพนะครับจำเป็นจะต้องมีความใส่ใจ วันนี้นะครับคุณสามัคคีนิคมรักจะมาแชร์เทคนิคการปลูกมะเขือเทศเชอรี่ให้ได้คุณภาพดีแบบพรีเมียมครับ
มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับเป็นแถวละสามสิบต้นนะครับก็เราปลูกกันอยู่ทดลองอยู่ประมาณสามสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แรกที่ปลูกเยอะที่สุดที่เราเห็นนะสามแถวนะครับก็จะเป็นอุบลสวีทนะครับ นะปลูกเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ ตอนนี้เก็บเกี่ยวไปได้อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบสี่กิโลกรัม นะครับเป็นรอบแรกนะครับ ตัวอุบลสวีทนี่ก็ จะเป็นลักษณะของทรงพุ่มมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยนะครับเมื่อเทียบกับอีก สองพัน ที่เหลือก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นสุกามูลกับ ซัน ซันสวีทนะครับของเทพมงคล นะครับ ตัวลักษณะเด่นของตัวอุบลสวีทก็คือที่เห็นชัดๆเลยนะฮะในแปลงก็คือว่าหนึ่งลูกลูกติดติดลูกดกนะครับแม้กระทั่งอากาศประมาณนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ไม่ค่อยติดผลเท่าไหร่แต่ว่า บนสวีทนี่ติดเยอะนะครับ นะถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยนี่จะเห็นแดงแดงจนจะทนไม่ไหวครับต้นมัน นะครับ ทีนี้ว่าตัววัสดุปลูกเนี่ยเราเนื่องจากว่าเราออกแบบนะครับการปลูกลงในตะกร้าเพราะว่าปัญหาของการปลูกในดินก็คือโรคทางดินนะครับมันมีเยอะมากนะครับ นะโอกาส ความเสี่ยงมีสูงนะฮะเนื่องจากว่าแปลงนี้เนี่ย เราปลูกทั้งเมลอนปลูกทั้งมะเขือเทศเชอรี่มาประมาณ สี่ห้า ขอบแล้วนะครับเพราะนั้นการนำลงดินอีกครั้งหนึ่งก็มีปัญหานะที่เราเห็นฝั่งนี้ที่ว่างๆนะครับมันตายด้วยโรคเหี่ยวเขียว นะเมื่อก่อนนะครับเราก็ปลูกลงตะกร้านี่แหละแต่ว่าเราลืมนึกไปว่ารากมันสามารถทะลุ นะไอตัวที่เป็นผ้ากันหญ้าลงไปนะครับพอมันไปสัมผัสดินข้างล่างก็คือเกิดการติดเชื้อแล้วก็ตายไป ในตัวบนสวีทนั้นนะครับเรื่องของเหี่ยวเขียวนี่ตายไปประมาณสามต้นนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ แต่เทียบกับพันธุ์อื่นๆนี่แทบจะไม่ทนทานเลยนะครับ นะตอนนี้ก็เราคาดหวังว่าจากสภาพตรงนี้พอเราเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยน่าจะเก็บได้สักประมาณอีกสักรุ่นหรือสองรุ่น นะเพราะว่าปัญหาตอนนี้คือความชื้น นะสูงแล้วก็มันเกิดราที่ใบนะครับก็พยายามแต่งพยายามดูแลอยู่แล้วนะแต่ว่า ดูตามสภาพแล้วก็ลำบากเหมือนกัน นะครับ ในส่วนของตัววัสดุปลูกนะครับที่ใช้นะครับก็จะเป็น สองส่วนผสมกันก็คือในส่วนของห้าสามหนึ่งหนึ่ง นะปุ๋ยหมักมบหกหนึ่งเราเนี่ยแล้วก็ตัวกากมันซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอุบลไบโอไอทานอลนะครับ แล้วก็ ผสมกันในระหว่างสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เสริมด้วยปูนโดโลไมต์ นะครับ ตัวนี้ เท่าที่เท่าที่เท่าที่เราเทียบก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วนะฮะ ว่าตัวห้าสามหนึ่งหนึ่งลำพังเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโปร่งแล้วก็ทำให้ น้ำหรือว่าน้ำหมักหรือว่าปุ๋ยหมักที่เราเราลดลงไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันมัน มันไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำได้มากนักนะครับพอมีกากมันเข้าไปก็จะช่วยปรับปรุงโครงสร้าง นะดินหรือว่าวัสดุปลูกที่อยู่ในกระถางนี่อุ้มน้ำได้นานขึ้นนะครับ สำหรับการเปรียบเทียบนะฮะการเจริญเติบโตของทั้งสองทั้งสองสามสายพันธุ์นี่นอกจากเรื่องของการ ติดติดผลนะครับที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีเรื่องของการเจริญเติบโตในแง่ของการ คายน้ำนะครับอันนี้ที่ผมสังเกตเห็นชัดอันหนึ่งคือคายน้ำนะครับตัวบัวสวีทนี่คายน้ำน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับพวกพันธุ์อื่นๆนะเพราะฉะนั้นปริมาณการให้น้ำเนี่ยจะต่างกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราปลูกในโรงเรือนนะเราควรจะแยกประเภทให้ชัดเจน นะถึงเป็นการทดลองในโรงเรือนเดียวกันแต่หลายพันธุ์นี้ต้องระวังเรื่องการให้น้ำ เพราะว่ามันมีผลต่อพอขาดน้ำแล้วโอกาสที่ดอกจะร่วงก็เป็นส่วนหนึ่งฮะที่มันทำให้เกิดการการไม่ติดผล นะ แต่อย่างไรก็ตามเท่าที่เราดูในในสภาพโรงเรือนเมื่อเราปลูกในหน้าฝนเนี่ยปัญหาอันหนึ่งก็คือว่า มันเป็นเหมือนที่อับชื้นนะครับเพราะว่าเราไม่มีการ circulate อากาศ นะครับในตัวโรงเรือนเนี่ย นะทำให้เกิดพวกเชื้อราเนี่ยมากที่สุดนะครับปัญหาก็คือหลักๆคือรา นะพวกโรคพืชใบหยิกหรือว่าโรคเหี่ยวเขียว หยิกเหลืองเนี่ยมีน้อยครับ นะถือว่าเราควบคุมจัดการการปลูกในตะกร้าเนี่ยได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับจะเหลือคือการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับตัวมะเขือเทศ นะครับ โอเคครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เราปลูกวันที่เท่าไหร่นะครับ
อ่าสิบแปดกรกฎาคมครับผม
อายุต้นกล้าที่เหมาะจะลงตะกร้านี่กี่วันนะครับ
อ่าผมใช้ที่นี่ก็อยู่อยู่ที่ยี่สิบสามวันครับผมยี่สิบสามวันหลังจากลงออกจากถาดก็มาลงปลูกเลยครับ
คราวนี้
แล้วก็ฮะ
พอเราผสมอะไรวัสดุปลูกเสร็จแล้ว
ฮะ
ย้ายกล้าเราการให้น้ำหรือให้ปุ๋ยช่วงแรกๆเป็นยังไงอะ
อ่าปุ๋ยนี่ไม่ได้แตะเลยนะครับก็คือใช้วัสดุเดิมในตะกร้านะครับ อ่าไปจนครบนะครับสามสัปดาห์นะครับผมถึงจะเริ่มให้น้ำหมักนะครับ ก็พยายามให้มันพูดง่ายๆมันจะเป็นกล้าอ่อนอยู่ก็อย่าพยายามให้รากมันเดินเต็มตะกร้าซะก่อน จะมีก็กระตุ้นด้วย ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่จะช่วยบำรุงรากมัน นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มากนะฮะพอมันยืนตัวได้แล้วผมก็จะเริ่มใช้น้ำหมักนะครับ นะเข้ามาช่วยในการลดนะครับ
ใช้ยังไงครับนี่
ก็ผมจะตวงใช้วิธีตวงเอาคือคือได้เทสแล้วนะครับว่า อ่าสองถ้วยนะครับต่อน้ำนะหกสิบลิตรก็ได้อยู่ประมาณพันสองครับผมก็จะใช้แบบนี้ ก็จะใช้สองถ้วยครับ
ด้วย น้ำในถังนี้หกสิบลิตรใช่ไหมคะ
ครับผม
สิบลิตรหรือหกสิบแกลลอน
หกสิบแกลลอนอาจารย์หลง
ฮะ
สิบแกลลอน แล้วเราก็จะ
ที่อันนี้น้ำหมักปลาใช่ไหมคะที่
ตัวนี้เป็นน้ำหมักไข่ครับมีทั้งปลาทั้งไข่ครับตอนนี้
หมัก ค่ะ
นะครับ ทีนี้เราก็ดูสีมันสักหน่อยก็ได้นะครับก็ประมาณนี้สีมัน
ค่ะ
นี่คือลดทุกวันครับ
อันนี้รดทุกวันเลย
ถ้าไปเทสก็ประมาณ พันสองประมาณพันพันสองพันถึงพันห้านะครับไมโครซีเมนต์
ค่ะ
บัวหนึ่งจะได้กี่ต้นนะครับ
ก็ประมาณหกถึงแปดต้นครับ แต่โดยทั่วไปช่วงนี้มัน ผมจะใช้วิธีให้น้ำทีละน้อยๆก็คือมาลดสองครั้งครับ ก็บัวหนึ่งก็จะได้ประมาณหกต้น ทีนี้ประมาณบ่ายสองผมก็จะออกมาลดอีกทีหนึ่งครับ
สำหรับการรดน้ำมะเขือเทศเชอรี่นะครับ คุณสามัคคีจะใช้ระบบน้ำหยด โดยมี timer มาควบคุมเพื่อความสะดวกในการทำงาน
การให้น้ำก็ระยะแรกไม่ได้ให้เยอะให้ตอนช่วงเช้านะครับให้ช่วงเช้าแล้วก็มีช่วงบ่ายสองอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ว่าให้เนื่องจากเรามีตัวชุดควบคุมที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับในการจ่ายน้ำ นะครับก็จะให้อยู่สองช่วงเช้าประมาณห้านาทีแล้วก็บ่ายประมาณห้านาทีนะครับ
การดูแลต้นกล้าตอนที่ยังเล็กๆมีปัญหาไหมครับ
ต้นกล้าที่เล็กๆถ้าจะมีปัญหาก็จะเป็นเรื่องของพวกแมลงหวี่ขาวนะครับแมลงหวี่ขาวที่จะเข้ามา แทะใบนะครับแล้วมันก็นำนำพาเรื่องไวรัส ตัวเหี่ยวตัวใบหยิกเหลืองนะครับตัวนั้นก็จะมีปัญหาตรงนั้นถ้าเป็นเหี่ยวเขียวนี่ไม่ค่อยเจอในระยะที่เป็นต้นกล้านะจะมาเจอระยะที่โตคือรากรากทะลุตะกร้าลงไปแล้ว
แล้วแมงหวี่ขาวเราใช้วิธีไหนจัดการครับ
ตอนนี้ก็จะมีทั้งวิธีกลทั้งชีวภัณฑ์นะครับวิธีกลก็จะใช้ตัวพลาสติกดักนะครับตัวพลาสติกทาทากาวดักแล้วก็ชีวภัณฑ์ก็จะเป็นพวกเมทาเลเซียมบิวาเรียแต่ว่าเนื่องจากว่าฤดูฝนเนี่ยมันทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าความชื้นมันเยอะนะถ้าเราไปฉีดก็จะมักมักจะมีปัญหาเรื่องราตามมาราอื่นตามมากินที่ใบนะครับ
พอมันเริ่มโตแล้วช่วงไหนเราเริ่มแต่งกิ่งเลี้ยงเถาอะครับ
แต่งกิ่งเลี้ยงเถานี่ผมเริ่มที่สามสิบวันขึ้นไปครับก็พยายามแต่งกิ่งล่างออกก่อนเพราะว่ากิ่งล่างระยะความชื้นที่บนบริเวณผิวหน้าตะกร้าเนี่ยมันเยอะกว่าก็พยายามแต่งตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเป็นต้นตอของเชื้อราลามไปข้างบน หลังจากนั้นก็ประมาณสี่สิบวันนะครับเราจะเริ่มเห็นเป็นลักษณะของสองเถาชัดเจนแล้วก็จะเริ่มพันกิ่งทีหนึ่งครับผม
เทคนิคในการพันกิ่งหรือว่าเลือกกิ่งนี้ทำยังไงอะครับ
โดยทั่วไปธรรมชาติของมันเมื่อเจอสองกิ่งนะจะมีอยู่กิ่งหลักนะครับที่เราจะเห็นเป็นช่อดอกนะครับกิ่งนั้นจะเป็นกิ่งประธานนะกิ่งที่อยู่ข้างๆก็จะเป็นกิ่งรองหลังจากนั้นเราก็จะเลือก เฉพาะสองกิ่งนี้เอาไว้นะครับกิ่งไหนที่แตกขึ้นมาเสริมทีหลังเราก็จะไม่เอาไว้นะครับ นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเก็บผลผลิตรอบแรกเสร็จนะครับเราก็จะเห็นเป็นลักษณะกิ่งที่มันเหลือน้อยลงเนี้ยนะครับ นะเราอาจจะตัดใหม่เพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่นะครับ
นานไหมครับกว่าจะเริ่มออกดอกติดลูกครับ
ติดดอกครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ระยะสามสิบห้าวันครับติดดอกครับ หลังจากนั้นก็จะทยอยติดดอกไปทุกๆกิ่งที่มัน ทุกๆแต่ละช่อก็จะห่างกันก็ประมาณสิบห้าวันครับผม
คราวนี้เมื่อกี้เราบอกว่าช่วงแรกไม่ได้ใส่ปุ๋ยมากคราวนี้พอเริ่มติดลูกแล้วครับเราต้องดูแลปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ อพอครบสามสิบวันนี้ผมจะเติมท็อปปิ้งนะครับท็อปปิ้งก็คือในส่วนของอที่จะเป็นห้าสามหนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะมีตัวที่ทดสอบอยู่ก็จะเป็นปุ๋ยมดแดงนะครับก็คือเป็นวัสดุปลูกมดแดงนะครับตัวนั้นก็จะมีกากมัน ผสมกับในส่วนของโดโลไมต์นะครับเยอะหน่อยเพราะว่าเราป้องกันเรื่องเรื่องโรคก้นดำแต่ว่าเท่าที่ผมสัมผัสก็คือบนสวีทไม่ไม่ไม่ไวต่อปัญหาของโรคก้นดำเท่าไหร่นะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับไม่เคยไม่เคยเจอฮะ
ที่การท็อปปิ้งนี่ใช้เยอะไหมครับต่อหนึ่งตะกร้านี่ครับ
ประมาณผมใช้ประมาณหนึ่งถ้วยชามเดี๋ยวชามถ้วยฮะชาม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 เขาเรียกว่าชามแกง
ใส่บ่อยไหมครับ
ก็ทุกสามสิบวันครับ
พอช่วงติดผลนะครับมีการเพิ่มความหวานหรือใช้ปุ๋ยอะไรพิเศษไหมครับเนี่ย
เพิ่มความหวานนี่เราใช้วิธี คือมันไม่มีในอินทรีย์มันก็ไม่มีอะไรหวานพิเศษนะฮะเรารู้แต่ว่า ให้ระวังเรื่องของแคลเซียมนะครับแล้วก็ มันจะขาดแคลเซียมแล้วก็เรื่องของการแต่งกิ่งหรือว่าแต่งใบให้มันเหมาะสม นะให้มันให้มันเกิดความสมดุลระหว่างระหว่างโรงครัวของมันนะฮะกับตัวผล แล้วก็การให้น้ำเนี่ยนะครับก็ต้องให้ที่เหมาะสมถ้าสมมติเราให้น้ำน้อยเพื่อหวังให้มันหวานเนี่ย นะถ้าน้อยเกินไปเนี่ยก็จะมีผลต่อพวกดอกพวกผลเล็กๆที่มันจะหลุดร่วงได้แล้วก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยครับว่าเหมาะเหมาะหรือเปล่าที่จะงดน้ำ
คราวนี้เริ่มเก็บผลได้ตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
ผมเก็บผลผลิตไปเมื่อสองเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วครับสองสัปดาห์ที่แล้วก็อายุประมาณ ที่เจ็ดสิบวันครับแถวๆนั้นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเนี่ยฮะทยอยเก็บนะฮะแต่ว่าอุบลสวีทนี่จะมีลักษณะที่อ่า เขาเรียกว่าเป็นลักษณะเฉพาะของเขาคือเขาเขาจะค่อยๆทยอยสุกเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเก็บถ้าอยากจะได้คุณภาพมันอาจจะต้องเลือกเป็นผล นะครับดูที่ความความแดงสดของของตัวผลแล้วก็ดูที่ขั้วของมันด้วยนะครับว่าขั้วของมันนี่ ยังก้นเหลืองอยู่หรือเปล่าหรือก้นเขียวอยู่หรือเปล่าอย่างนั้นก็ต้องเว้นนะครับ
ไหนครับลองสาธิตให้ดูได้ไหมครับผม
โอเคครับผม เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้น่าจะชัด ส่วนใหญ่ก็จะสุกจากช่อข้างล่างมาก่อนนะครับถ้าสมมติว่าเราจะดูตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ต้องพยายามให้มันเหลืองน้อยกว่านี้ครับให้มันแดงนะครับเดี๋ยวจะหาตัวแดง มีไหมฮะเจอไหม อ๋อนี่ไง ตัวนี้มันแตกนะครับ เนี่ยฮะ คือตัวนี้มันก็จะเหลืองมากกว่าตัวนี้ฮะเดี๋ยวตัวนี้มันแตกไปแล้ว นะครับ ยิ่งแดงมากแค่ไหนความหวานก็จะมากขึ้นแค่นั้นครับ
นอกจากการคัดเลือกผลที่มีคุณภาพแล้วนะครับ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะมีการสุ่มวัดความหวานของมะเขือเทศเชอรี่ก่อน โดยจะต้องมีความหวาน เก้า องศาบริกขึ้นไป จึงจะจำหน่ายให้กับลูกค้า สำหรับใครนะครับที่สนใจการปลูกมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์แบบพรีเมียมนะครับ ก็สามารถโทรไปสอบถามพ่อสามัคคีได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ศูนย์ สี่ สอง สาม สาม ครับ